กองทัพอากาศอิสราเอลเปิดปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานผลิตมิสไซล์รวมทั้งฐานบัญชาการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในกรุงเบรุตประเทศเลบานอนอย่างต่อเนื่องครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ไอ ดี เอฟ ได้รายงานว่ากองทัพอากาศของอิสราเอลเข้าทำการโจมตีเข้าใส่คลังเก็บอาวุธ รวมทั้งฐานบัญชาการสำนักงานใหญ่ของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่เมืองดาฮิเยกรุงเบรุตประเทศเลบานอน การโจมตีด้วยความแม่นยำเกิดขึ้นหลังจากที่หน่วยข่าวกรองของอิสราเอลได้ระบุพิกัดและแจ้งตำแหน่งที่ชัดเจน ซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์จากนั้นกองทัพอากาศอิสราเอลกองทัพอิสราเอลได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ชาวบ้านได้รับทราบว่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้น จากนั้นชาวบ้านในท้องถิ่นก็ได้พากันอพยพออกจากพื้นที่บริเวณที่อิสราเอลจะเข้าทำการโจมตีครับ กองทัพอิสราเอลได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนชาวเลบานอนได้รับทราบเป็นภาษาอาหรับ มีการระบุอย่างชัดเจนว่าจะโจมตีจุดไหนตรงไหน โจมตีอาคารไหน การโจมตีเข้าใส่พื้นที่เป้าหมายในกรุงเบรุตประเทศเลบานอน ซึ่งเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์นั้น กองทัพอากาศอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีหลายครั้งครับ โจมตีในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา และโจมตีในช่วงเช้ามืดของวันนี้ และในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดถึงแปด นาฬิกาในเช้าวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอากาศอิสราเอลก็ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศเข้าใส่พื้นที่เป้าหมาย ในพื้นที่กรุงเบรุตประเทศเลบานอนอีกครั้ง ตามแผนภาพที่ ไอ ดี เอฟ ได้นำเสนอนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่า พื้นที่เป้าหมายที่กองทัพอากาศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีในกรุงเบรุตประเทศเลบานอนในช่วงเช้าวันนี้มีทั้งหมด สิบ จุดด้วยกัน ฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ได้รายงานว่าเมื่อวานนี้กองทัพอิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่พื้นที่ทางทหารของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์ในพื้นที่ประเทศเลบานอน และโจมตีเข้าใส่ฐานปฏิบัติการของกลุ่มฮามาสในพื้นที่ฉนวนกาซารวมแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เป้าหมาย ในพื้นที่ทางตอนใต้ของเลบานอนนั้น อิสราเอลได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่ฐานปล่อยจรวด ปล่อยขีปนาวุธ ที่กลุ่มเฮชบอลเลาะห์ได้ใช้ในการโจมตีเข้าไปยังเมืองนาฮาริยา เมืองทางตอนเหนือของอิสราเอล และในพื้นที่ฉนวนกาซานั้น กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลเข้าทำการโจมตีฐานของกลุ่มฮามาสในเชจายา ในการปฏิบัติการดังกล่าวทำให้ยัสเซอร์การดีหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มฮามาส เสียชีวิต ยัสเซอร์การดีเป็นหนึ่งในสมาชิกกลุ่มฮามาส ที่ได้เข้าร่วมในการสังหารพลเรือนชาวอิสราเอลในวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา จากเหตุการณ์ที่กลุ่มฮามาสได้ยกกำลังพล บุกโจมตีเข้าไปยังอิสราเอล กองทัพอิสราเอลยังคงปฏิบัติการกวาดล้างฐานจู่โจมฐานก่อการของกลุ่มเฮชบอลเลาะห์และกลุ่มฮามาสต่อไป ในเช้าวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กองทัพอากาศของอิสราเอลได้ทำการยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับที่พุ่งทะยานออกจากพื้นที่ประเทศเลบานอนรวมทั้งกองทัพอากาศอิสราเอลได้ทำการยิงสกัดกั้น วัตถุทางอากาศที่พุ่งทะยานจากทางทิศตะวันออกเข้าไปยังอิสราเอล แหล่งข่าวทางทหารของอิสราเอลได้รายงานว่าในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กองทัพสหรัฐอเมริกาได้เข้าทำการโจมตี กลุ่มติดอาวุธที่สนับสนุนอิหร่านในพื้นที่ภูมิภาคอันบูคามานเมืองที่อยู่ในทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย ตามการรายงานได้ระบุว่าการที่สหรัฐอเมริกาเข้าทำการโจมตีเข้าใส่กลุ่มติดอาวุธดังกล่าว เกิดจากการที่ กลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้ได้ทำการโจมตีเข้าใส่ฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในซีเรีย แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าการโจมตีจากสหรัฐอเมริกาเข้าใส่กลุ่มติดอาวุธ ทำให้สมาชิกกลุ่มติดอาวุธนั้นเสียชีวิตไปสามรายได้รับบาดเจ็บอีกห้าราย และในขณะเดียวกันเพนตากอนหรือกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาได้ออกมายืนยันว่า เมื่อวานนี้กลุ่มกบฏฮูติในเยเมนได้ปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่เรือพิฆาตของสหรัฐอเมริกาในพื้นที่ทะเลแดง แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงาน โดยได้อ้างอิงจากการประกาศของบล็อกเกอร์ชาวรัสเซียที่เป็นบล็อกเกอร์ทางด้านการทหารของรัสเซียว่า กองทัพรัสเซียได้สูญเสียเฮลิคอปเตอร์รุ่น เค เอ ห้าสิบสอง รุ่นจระเข้บินอีกหนึ่งลำพร้อมกับผู้บัญชาการเฮลิคอปเตอร์ เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาแต่ว่าเพิ่งจะมีการรายงานนำเสนอในวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ เหตุการณ์ที่กองทัพรัสเซียสูญเสียเฮลิคอปเตอร์รุ่น เค เอ ห้าสิบสอง ลำล่าสุดนั้น เกิดจากการที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีเฮลิคอปเตอร์ลำดังกล่าว เรื่องนี้ถูกเปิดเผยหลังจากที่บล็อกเกอร์ฝ่ายทหารของรัสเซียได้ประกาศระดมทุน เพื่อให้การช่วยเหลือสำหรับครอบครัวของผู้บัญชาการเฮลิคอปเตอร์ที่ได้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว ตามการรายงานได้ระบุว่าผู้บัญชาการเฮลิคอปเตอร์ลำนี้มีชื่อว่าอินยานัสคอฟ โอริกซ์ได้จดสถิติการสูญเสียเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพรัสเซียเอาไว้ว่านับตั้งแต่ที่กองทัพรัสเซียยกกำลังพลรุกรานยูเครนกองทัพรัสเซียสูญเสียเฮลิคอปเตอร์รุ่น เค เอ ห้าสิบสอง แล้วจำนวน หกสิบสอง ลำ ในวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ หน่วยปฏิบัติการพิเศษของยูเครนได้ทำการสังหารหัวหน้ากองเรือติดตั้งมิสไซล์ของรัสเซียในเซวัสโตปอลแหลมไครเมีย ตามการรายงานได้ระบุว่าวาเลรี ทรานสคอฟสกี้หัวหน้ากองเรือมิสไซล์ที่ สี่สิบเอ็ด ของกองทัพเรือรัสเซีย ได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการที่รถยนต์ของเขาถูกวางระเบิด รถยนต์ของวาเลรี ทรานสคอฟสกี้ถูกวางระเบิดทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัส ขาขาด หลังจากนั้นเขาสูญเสียเลือดเป็นจำนวนมากและเสียชีวิตภายในเวลาต่อมา แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าวาเลรี ทรานสคอฟสกี้ได้ก่ออาชญากรรม โดยการที่เขาได้สั่งให้กองเรือทะเลดำของกองทัพรัสเซียทำการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลเรือนของยูเครน โดยการใช้มิสไซล์ชนิดคาลิเบอร์โจมตีเข้าใส่ยูเครนในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ส่งผลให้ประชาชนชาวยูเครนเสียชีวิต ยี่สิบเก้า ราย และนอกจากนี้วาเลรี ทรานสคอฟสกี้ยังได้สั่งให้โจมตีเมืองโอเดสซาและเมืองอื่นๆของยูเครน ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาคืนระหว่างวันที่ สิบสอง และ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ กองทัพรัสเซียได้ใช้โดรนคามิกาเซ่และมิสไซล์ชนิดต่างๆเข้าทำการโจมตียูเครน หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนสามารถยิงสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับที่รัสเซียใช้ในการโจมตียูเครนได้จำนวน สามสิบเจ็ด ลำ และยิงสกัดกั้น อิสคลันเดอร์ มิสไซล์รุ่น เค เอ็น ยี่สิบสาม จำนวน สอง ลูก และมิสไซล์รุ่น เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จำนวน สอง ลูก การสู้รบกันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ ตามการรายงานจากกองทัพยูเครนได้รายงานว่า กองทัพรัสเซียได้สูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบ นาย เสียกำลังพลเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นาย การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับ